ดวงรายวัน วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท้าทายแต่สำเร็จ คุณจะมีพลังกายพลังใจล้นเหลือเหมือนม้าศึก พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ปัญหาที่ยากๆ หรือเรื่องที่คาราคาซังมานาน วันนี้คุณจะจัดการมันได้อยู่หมัด เป็นวันที่เหมาะกับการแข่งขัน การประมูล หรือการสอบวัดระดับ ความสำเร็จในวันนี้จะมาจากหยาดเหงื่อแรงกายของคุณเองล้วนๆ ไม่ใช่โชคช่วย การงานโดดเด่นมากในงานที่ต้องใช้การลงมือทำ action งานภาคสนาม วิศวกร สถาปนิก หรืองานซ่อมแซมต่างๆ คุณจะได้รับความไว้วางใจให้คุมโปรเจกต์สำคัญ เพื่อนร่วมงานจะเกรงใจและฟังคุณมากขึ้น แต่ต้องระวังการปะทะคารมกับหุ้นส่วนหรือคู่ค้า เพราะความปากไวของคุณ การเงิน ขยันมาก ได้มาก เป็นนิยามการเงินของคุณในวันนี้ เงินไหลมาเทมาจากการทำงานหนัก อาจได้เงินพิเศษ หรือค่าล่วงเวลา โอ ที การเสี่ยงโชคมีลุ้นพอสมควร โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวกับรถยนต์หรืออุบัติเหตุ ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินก้อนโตไปกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือการแต่งรถ ความรัก คนโสด จะมีคนเข้ามาแบบจู่โจม รุกหนัก เป็นคนบุคลิกมั่นใจ ตรงไปตรงมา แต่อาจจะดูแข็งกระด้างไปหน่อย ถ้าชอบสไตล์ bad boy bad girl ถือว่าเข้าทาง คนมีคู่ เป็นคู่กัดที่รักกันดี อาจมีการถกเถียงกันบ้างเพื่อปรับความเข้าใจ แต่สุดท้ายจะจบลงด้วยดี ระวังเรื่องมือที่สามที่เข้ามาในรูปแบบเพื่อนร่วมงาน สุขภาพ แข็งแรงดี แต่ต้องระวังอุบัติเหตุจากการทำงาน ของมีคมบาด ฟกช้ำ หรือเจ็บกล้ามเนื้อจากการยกของหนัก อย่าประมาทในการใช้ชีวิต อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความใจเร็ว ขับรถเร็ว อาจนำมาซึ่งใบสั่งหรืออุบัติเหตุเฉี่ยวชนได้ และระวังความใจกล้าบ้าบิ่น ที่อาจทำให้รับปากทำงานเกินตัวจนทำไม่ทัน คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข ด้านการงาน วางแผนงานให้เป็นขั้นตอน อย่าทำแบบลุยดะไปเรื่อย จะช่วยประหยัดแรงและเวลา ด้านสุขภาพ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนเริ่มงานหนัก การเสริมดวง ไหว้พระปรางสยาตพระนอน และถวายของมีคม เช่น กรรไกรตัดเล็บ มีดโกน แด่พระสงฆ์ จะช่วยตัดอุปสรรค สรุปภาพรวมดวงคนเกิดวันอังคาร ข้อดี ขยัน แก้ปัญหาเก่ง สู้ไม่ถอย ข้อเสีย ปากไว ใจร้อน ชอบเสี่ยง สิ่งที่ควรทำ ออกกำลังกายหนักๆ เคลียร์บ้าน จัดสวน เจรจาเรื่องยากๆ สิ่งที่ไม่ควรทำ ท้าทายอำนาจมืด ยุ่งเรื่องชาวบ้าน เลขนำโชค สาม แปด ศูนย์ การทำบุญ บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือเครื่องมือช่างให้วัด